ในบัสนะครับในบัสผู้ต้องหาคดีฆ่าบุพการีซึ่งเมื่อวานนี้คงทราบเรื่องแล้ว แล้วเราก็ได้มีการติดตามจับกุมได้นะครับ สิ่งสำคัญก็คือได้รับความร่วมมือจากทางเจ้าหน้าที่ของท้องถิ่นนะครับจับกุมนะครับผู้ต้องหารายนี้ครับแล้วก็เราได้มีการตรวจ สารเสพติดในร่างกายก็ปรากฏว่าไม่พบสารเสพติดนะครับ ก็คงเป็นเรื่องของอารมณ์แล้วก็เรื่องของ จิตใต้สำนึกที่เขาต้องการจะทำนะครับพลเมืองดี3รายนะครับ เดี๋ยวขอผมในฐานะ ตัวแทนของ ตำรวจอ่างทองก็จะขอมอบรางวัลให้นะครับสำหรับ3ท่านนะครับคุณอนันต์
22ที่หมายเปลี่ยน
4ตรวจจุด13พบคำสั่ง2และเจ้าหน้าที่เหตุการณ์ทั่วไปและ
แล้วรถนี่เป็นรถใคร
อ่างทองแจ้งทุกสภทุกสภ
พี่ดุนตัวละคร
จะมามุมนี้มุมเดียวกัน
เรานอนยังไงตอนแม่เดินมา
มุมเดียวกันจะได้แม่นั่น
แล้วแม่เดินมา
เอาแล้วนอนเล่นเกมตรงนี้ใช่ไหม
นอนเล่นเกมใช่ไหมโอเค
พ่อมาแล้วครับพ่อ เอาพ่อด้วยไม่ต้องมา
ชี้หน่อยเอาเรานั่งเล่นเกมตรงนี้ใช่ไหม
มีตัวละครตัวละคร
แม่เดินไปเอาแม่เดินไปเอาแม่เดินไปแม่เดินไปแล้วเราตามไปใช่ไหมเอามาลุกมาลุกตรงนั้นนะครับ
หลังตู้กับข้าวพี่
มีดอยู่ไหน
มีที่ใช้
มีดที่ใช้ปาด
มันหักแล้วก็
โอเค
เอาเมื่อกี้ใคร
เราหยิบมาจากตรงไหน
จากตรงไหน
อยู่ข้างบน
โอเคตรงไหนตรงไหนครับ
ตะกร้ามีสีส้มครับ
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
ตะกร้าดามสีส้ม
อ๋อนี่เหรอ
โอเค
แล้วแม่อยู่ตรงไหนแม่อยู่นี่
แม่อยู่ตรง ใกล้ๆกับตู้ใกล้ๆกับตู้เย็นข้างๆตู้เย็น
ชี้ อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นชี้ใช่ไหมแม่อยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วเราหยิบมีดครับหยิบมีดชี้หยิบเลยครับหยิบมีดเลยหนูหยิบมีดเลยหยิบเนี่ยหยิบไหม
มีรองเท้าหน้าบ้านสั่ง
มีรองเท้ามีรองเท้าหน้าบ้านไหนหยิบรองเท้า
ทีนี้ปาดตรงไหนตรงนี้เลยเหรอ
เลือดใช่ไหม
เอางี้
เอาพี่ผู้หญิงถอยไป
พี่ผู้หญิงอยู่ตรงนี้เลยเลือดอยู่ตรงนี้เอาทำท่านี้ทำท่าปาดกัน
รอบหันใช่ไหม
ตรงนี้ใช่ไหมข้างหลังได้ไง
ข้างหลังข้างหลังพี่
โอเคตรงนี้ดิใช่ไหมแล้วก็ เอาไงเอาไงเอา
คอขวาถูกไหมพี่
เอาล็อกโอเคเอา ได้ยังครับ แล้วไปไงต่อพ่อมาตอนไหน
พ่อมาตอนที่ แม่ร้อง
แม่ร้องพ่อมาแล้วเราก็ต่อสู้กับพ่อตรงไหน
ก็ตั้งแต่ตรง
โอเคเอาต่อสู้กับพ่อเอาเข้าในห้องไหม
ถอยเท้า
พี่ผู้ชาย พ่อ
ต่อสู้พ่อตรงไหนตรงนี้ใช่ไหมพี่มานี่แหละ
ก็ต่อสู้กันตั้งแต่ตรงนี้
มือ
พ่อจับแขนหลัก จับแย่งมีดแย่งมีดครับนั่นแหละครับ โอเค
โอเคครับ
หักมีดตรงนี้ใช่ไหม
หักมีด
หักมีดหักมีด อ๋อ ใช่ไหมนะ หักมีด ใครเราไปชี้จุดที่หักมีดโอเค
อาชี้
โอเค
โอเคพี่
เดี๋ยวพ่อจบแล้วครับ
ทิ้งมีด
ทิ้งมีด
ทิ้งด้ามมีด
ทิ้งมีด
ประมาณตรงนี้แล้ว
ชี้
มองก็
มีดนะมอง
โอเคครับพี่
หนูชี้ทางออกวิ่งทางวิ่ง
แล้วก็วิ่ง
เจ๊ทางครับ
มองกล้องหันหน้ามองก่อน โอเค
ไปไหนเดินไปไหน ก็วิ่งไป
นั่น
เสร็จครับ